สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะมาพบกันนะฮะสำหรับในที่ในคลิปนี้นะฮะอ่ะคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในซึ่งล่าสุดนะฮะก็เป็นปกสลากของวันลอยกระทงนะครับวันที่สิบห้านะครับก็ก่อนหวยออกหนึ่งวันนะครับเนาะอืมมาลอยกระทงกันก่อนนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็เป็นประจำในทุกๆปีนะครับเนาะก็จะเป็นมีมีมีปกนะครับวันลอยกระทงซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะครับในปกวันลอยกระทงนี่ย้อนไปสี่ปีนะฮะก็ตั้งแต่ในปีหกสามเลยนะครับในปีที่ที่ช่วงโควิดนะฮะเนาะที่หวยหยุดไม่ออกนะครับอ่ะนั่นแหละในปีหกสามนี่ก็จะเป็นในปกสลากนะครับของในปีหกสามออกวันที่สิบหกนะฮะสิบหกตุลาคมนะครับเนาะอืมซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับก็ถ้าเอา งวดก่อนหน้านะครับเนาะอืมงวดก่อนหน้าเอาในหลักร้อยนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับงวดก่อนหน้าก็ต้องไว้เป็นวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งตุลาเนาะอ่าหนึ่งตุลานะครับก็ จะออกไปนะครับ ในที่ในแปด แปดเก้าสาม นั่นแหละนะครับซึ่งเลขมักจะวันลอยกระทงเนี่ยมักจะเอางวดก่อนหน้านะครับเอาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเนี่ย มาออกอีกในวันลอยกระทงนะครับลองสังเกตดูดีนะครับเท่าที่ย้อนไปตั้งแต่ในปีหกสามนะครับนั่นแหละแปดกับสามนี่ก็มาแปด สามนี่ออกสาม แปดตรงนี้ นั่นแหละนะครับ เนี่ยเรามาดูในปีหกสี่นะฮะปีหกสี่ต้องไปดูงวดก่อนหน้าก็คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งพฤศจิกายนนะฮะก็ในสามตัวบนนะครับสามตัวบนออกไปในที่ในศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ดนะฮะแล้วก็เก้า ห้าอ่ะไม่ต้องไปสนข้างล่างก็คือเอาหลักร้อยนี่ ศูนย์กับเจ็ดเนี่ยมันจะมาต่ออีกในงวดวันลอยกระทงนี่นี่ก็มาเจ็ดนะครับมาเด่นเจ็ดมาล่าง นั่นแหละนะครับไปดูในปี หกห้านะครับงวดก่อนหน้าก็ต้องเป็นในวันที่ สิบหกตุลา สิบหกตุลานะครับก็ออกไปในปีหกห้านี่นะฮะก็จะเป็นในที่ หนึ่งศูนย์หกอ่านั่นแหละนะครับก็เอาหนึ่งกับหกนะหลักร้อยกับหลักหน่วย จะมาออกอีกในงวดวันลอยกระทงนี้ก็มาหนึ่งมาหกนี่ออก เหมือนกันเลยนะครับเนาะในปีนั้นนะครับ ส่วนในปีหกหก งวดก่อนหน้าก็ต้องเป็นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ปีหกหกนะฮะหนึ่งพฤศจิกายนนะฮะกายนก็จะเป็นที่ในเก้า ห้า หนึ่ง นั่นแหละนะครับเท่าหลักร้อย หลักหน่วยนะครับงวดก่อนหน้าที่จะเป็นวันลอยกระทงเนี่ยเก้ากับหนึ่งนี่ก็มาเก้ามาหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะซึ่งล่าสุดอ่ะ นั่นแหละนะครับ ก็ต้องไปเอาในงวดที่แล้วนะครับสาม ตัวบนนะฮะก็เป็นในที่ในอ่าศูนย์ สี่ สี่ก็แสดงว่าต้องเอาศูนย์กับสี่ในเลขเด่นนะครับ นั่นแหละศูนย์กับสี่ในเลขเด่น ซึ่งเท่าที่ลองย้อนไปดูนะครับนี่แหละในแต่ละปีเนี่ย ที่ผ่านมานะครับงวดวันลอยกระทง เลขจะออกตัวเดิมนะครับ เลขจะออกตัวเดิมของในช่วงกลางๆปีนะครับเท่าที่ผมดูแล้วในปีหกเจ็ดเนี่ย ถ้าจะออกเลขเดิมมันต้องมีศูนย์กับสี่นะฮะ ถ้าไล่ดูตั้งแต่ในช่วงกลางปีเอาตั้งแต่อ่าเอาตั้งแต่พฤษภาแล้วกันนะครับอ่าก็มีในวันที่สิบหกนะครับสิบหกพฤษภาที่มี ศูนย์นะก็ออกเก้า ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่งมิถุนายนนะครับอ่าล่างสี่ สองอ่ะเอาที่มันมีศูนย์กับสี่แล้วก็สิบหกมิถุนาออกศูนย์ สี่ นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ สิบหกนะฮะสิบหก ออกศูนย์ สามนะ สิบหกกรกฎาคมนะครับ แล้วก็หนึ่งสิงหานะครับออกไปในที่ในสี่ หนึ่ง สี่ หก นะครับแล้วก็ ในหนึ่งกันยาออกศูนย์ หกอ่าศูนย์ หกซ้ำเนาะแล้วก็จะเป็นในที่ในเก้า สี่นะครับ ก็เนี่ย ถ้าศูนย์กับสี่จะมานะครับมันก็จะออกเลขเดิมเลยนะฮะของในปีนั้นๆนะครับนี่ในปีหกหกก็เหมือนกันหกห้าก็เหมือนกันหกสาม หกสี่ ลองย้อนไปดูแล้วกันนะครับนั่นแหละก็คือ เอาในหลักร้อยกับหลักหน่วยเนี่ยของงวดก่อนหน้าที่จะมาเป็นปกลอยกระทงนะครับในแต่ละปีนะครับนั่นแหละ ก็มันก็จะมีอยู่นี่แหละ ถ้าศูนย์จะมาก็เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับสี่ สองนะถ้าสี่ สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า สี่นะอืมแต่ เลขสี่นะมันก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยเนาะนะครับ เหลือตัวไหนยังไม่ออกนะครับอ่ะสมาชิกก็นำไปพิจารณากันแล้วกันนะครับก็เอาเฉพาะช่วงที่ตั้งแต่เมษาแล้วกันเนาะเพราะว่ามัน มันก็อยู่ในช่วงช่วงนี้แหละนะครับถ้ามันจะออกเลขเดิมนะครับอ่ะชอบก็ซื้อไว้ติดไว้มันมีโอกาสออกได้ไหมนะครับซึ่งที่ผมลองวิเคราะห์ดูนะครับมันก็ มันก็มีนะฮะเนาะอืม แต่ถ้ามันไม่มาจริงๆแต่ผมว่ามันมันก็น่าลุ้นนะฮะเนาะ สังเกตว่าใน ลอยกระทงเนี่ยนะเนี่ยมีคนหลายหลายคนนะครับเนี่ย มันก็มีเลขหนึ่งเหมือนกันเลยเนาะอืม แต่พอมาดูล่าสุดเนี่ย สองปกนี้เหมือนกันก็คือในหน้าปกเนี่ยมีอยู่คนเดียวนะครับ อ่ามันก็พอมีโอกาสมันอาจอาจจะมาในที่ในเด่นศูนย์ก็ได้ถ้าศูนย์อ่ะมันเคยออกไปแล้วนะครับศูนย์หกเนี่ยในปีเนี่ยนะครับยังออก หนึ่งศูนย์หกเนาะนะครับในปีหกห้านะฮะออกหนึ่งศูนย์หก สองครั้งติดติดกันเลยนะครับ หรือว่าในงวดเนี้ยนะครับ งวดก่อนนี่ออก ศูนย์สี่สี่ งวดนี้ออกสี่ศูนย์สี่อ่าเนี่ย ก็ไม่น่าเกลียดนะครับเนาะ <laughs> ปีหกห้า หนึ่งศูนย์หกยังออกหนึ่งศูนย์หกได้อีกเลยนะครับอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้ผมว่าศูนย์กับสี่นะก็ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับซึ่ง ซึ่งเลขธูปนะฮะนะที่ผมไปจุดขอบ่อยๆนะครับที่ที่วัดหนองตะแบกนะฮะอ่าอยู่ระยองนะครับใครมีโอกาสก็ไปไหว้ขอพร องค์ปู่ได้นะครับนั่นแหละนะครับ อืมก็ก็ก็มีอยู่ในนี้นะครับสลับไปที่เลขธูป เนาะไม่ได้ไปจุดหลายงวดแล้วนะครับเนาะอ่ะลองไปจุดก็ได้เลขประมาณนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวได้ดูนะฮะในชุดสรุปนะครับ อืมอ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับเพราะว่ามันปกก็ก็ปกคล้ายๆกันซึ่งถ้ามันไม่มาศูนย์กับสี่ล่ะ หรือว่าอ่ะเปรียบเทียบกันปกที่คล้ายๆกันนะครับเหมือนในปีหกหกกับ อ่าหกห้าอ่ะผู้หญิงก็ ใส่ชุดเดิมนะครับสองปีติดนะเลขมันก็ออกคล้ายๆกันเนี่ยหกศูนย์เก้าศูนย์ก็แทบแทบจะเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะฮะอ่าก็ก็หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะบางท่านบอกนั่นแหละนะครับแล้ว เนี่ย ปีล่าสุดกับในปีหกสี่เนี่ยก็ ใส่ชุดเดียวใส่ชุดเหมือนกันเลยนะครับจะออกเหมือนกันไหมนะครับอาจจะออกอ่ะหกหนึ่งไหมแล้วแต่ผมว่าไม่ไม่ไม่นะครับไม่ออกหกหนึ่งอาจเป็นเก้าหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยมาจะพลิกกลับหัวอ่ะ เออเจ็ดเก้าหนึ่งกับเจ็ดเก้านี่ ออกบ่อยแล้วเนาะปีนี้นะไม่น่าจะออกอีกแล้วมั้งหรือเปล่านะฮะอ่ะก็ลองนำไป เลือกดูแล้วกันนะมันอาจจะสลับกันตำแหน่งกันเนาะเนี่ยในงวดนี้ออกเจ็ดหกหนึ่งห้าเจ็ดอ่ามันอาจจะสลับไปเป็นหกห้า นะครับหกห้าหกเจ็ด หรือห้าหนึ่ง อ่าเจ็ดหนึ่งเนี่ยอืม เนาะ พูดถึงถ้าถ้าเกิดอ่าศูนย์กับสี่ไม่มานะครับ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นกันนะครับเราเปรียบเทียบนะครับสลับในที่ในปกสลากนะครับหรือใครมีความคิดเห็นอะไรนะครับตรงจุดไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะครับเนาะ มันก็ ใกล้เคียงเนาะ ปกนะนั่นแหละที่ผมบอกนะครับเนี่ย นะตัว รูปนะใกล้เคียง แต่เท่าที่ดูเนาะอืม ทางเขาทำมา กระทงนี่มีสี่นะ ปีนี้ก็มีสี่นะครับ อันนี้ก็มีสี่นะครับกระทงนะ มีงวดนี้ไม่มี เนี่ยปีนี้ก็มีสี่นะครับกระทงเนาะ อืม นะเขาจะทำเป็นห้าก็ไม่ได้หรือมันเป็น ยังไงก็ไม่รู้เนาะ <laughs> แต่ละปีเนี่ย มีมีกระทงอยู่สี่ อืมอ่ะโอเคนะฮะหรือว่างวดนี้จะออกเลขสี่นะครับ <laughs> งวดที่แล้วก็ไปเยอะแล้วนะอ่างวดนี้อาจจะมาอีกก็ได้นั่นแหละนะครับเนาะที่ปีหกห้าเนาะอืมก็หนึ่งศูนย์หกนะก็ยังออกมาหนึ่งศูนย์หกอีกได้เลยนะครับรอบก่อนงวดก่อนเอาศูนย์สี่สี่นะฮะถัดมาเป็นสี่ศูนย์สี่ก็ได้นะครับเนาะหรือจะเป็นในสี่สี่ศูนย์อ่าอ่าลองดูนะครับ เผื่อออกมาจริงๆนี่โอ้ยถ้าใครสื่อไว้น้ำเพื่อนเล็กน้อยซะนะครับเพื่อนเขียนแหคักนะครับเนาะ เราติดไว้แล้วกันนะฮะเผื่อโชคดีนะครับและนี่ก็จะเป็นนะฮะสำหรับในการมาวิเคราะห์นะฮะสำหรับในปกสลากเปรียบเทียบในแต่ละปีนะฮะก็หวังว่าจะมาตามที่วิเคราะห์แล้วกันนะฮะก็นะครับลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปนะฮะ เพราะว่าชุดสรุปผมก็เอาจากนี้แหละไปรวบรวมในหลายๆสูตรนะครับชุดสรุปก็รอติดตามแล้วกันว่าที่แล้วสี่สี่เน้นบนงวดนี้จะได้เลขไหนฮะรอติดตามกดติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ